นี้นี่ใครเจอตู้ต้องระวังนะครับนี่ครับอยู่ในตู้อีกแล้วนะฮะเปล่านะครับ โอเคครับนี่ยิงหัวไปก่อนหนึ่งทีครับไหน เข้าได้ไหมเฮ้ยเห็นไหมเข้าได้แล้วนะ เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพิโก้โซไซเบอร์และเราอยู่กับการีน่า Free Fire ครับซึ่งตอนนี้กิจกรรมโมโคเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับผมสำหรับในเซิร์ฟไทยนะครับส่วนกิจกรรมที่เหลือนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมของโมโควันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับนะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือตู้มรณะหรือว่าตู้มีชีวิตนะครับใครที่ไต่แรงอยู่ช่วงนี้นะครับจงระวังเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าตู้นั้นน่ะมันเป็นตู้อะไรถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยครับผม เอาเลยครับผมหลังจากที่ไม่ได้โดดร่มสนานนะครับผมวันนี้มาเริ่มแรกก็ได้โดดร่มกันเลยนะครับวันนี้มากับป๊อปปี้แอทแทกเจ้าเก่านะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของตู้มีชีวิตนะครับ <laughs> ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันในแรงค์นะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าไอ้ตู้มีชีวิตเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับผมนะฮะทำอย่างไรนะแล้วเขามีวิธีการอยู่กันอย่างไรนะครับเตือนภัยเลยนะครับช่วงนี้ใครที่ไปแลกของหรือว่าไปเอ้ยเดี๋ยวนี่ไงเจอหนึ่งคนครับโอ้โหแอบอยู่ตรงนี้ยังไงนี่จังหวะนี้2 นัดครับผมจังหวะนี้โดดลงมา ป๊อปปี้แอทแทกจัดการเสียก่อนนะครับผมวันนี้นะฮะ เอาเลยครับต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปหารถจิ๊บกันนะครับผมอย่างที่2นะ ซึ่งในแพทนี้บอกได้เลยว่ารถจิ๊บนี่หายากมากนะครับเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่แบบ นะคู่ใจในการไต่แรงเลยนะครับสำหรับสายเก็บแรงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนมาดูเดี๋ยวขอจัดการตัวนี้ก่อนนี่มาแลกตู้นะครับผม <laughs> ซึ่งบอกได้เลยว่าหลังจากที่ GM อัปเดตตู้เข้ามานะครับตู้ได้รับความนิยมกันอย่างเยอะมากเดี๋ยวนะขอจัดการก่อนขอจัดการอีกตัวที่เหลือก่อนนะครับมาชุบเพื่อนใช่ไหม มาชุบเพื่อนวงชุบนะครับผมก็ฮิตเหมือนกันนะนี่2 ที 3 ทีโอ้โหเดี๋ยวนี้สองพวงนี้ต้องยิง3 ครั้งแล้วถึงจะแตกโอ้โห นะเกินอยู่นะฮะโอเคนะครับตอนนี้เราก็เจอรถจิ๊บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอย่างที่บอกเลยนะครับในการไต่แรงนี่ตู้นี่ถูกใช้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นใช้ชุบเพื่อนนะครับหรือว่าแลกไอเทมนะครับต่างๆนานานะครับในแพทหลังๆนะครับซึ่งมันจะมีวิธีการนะครับผมเข้าไปอยู่ในตู้ได้อยู่นะครับอ่ะซึ่งสามารถอยู่ได้หลายตู้เลยนะตู้คอนเทนเนอร์ก็อยู่ได้ตู้แรกก็อยู่ได้นะครับวิธีการคือให้เอารถจิ๊บดันเข้าไปนะครับ นะฮะแบบนี้เลยนะฮะ ที่หลายคนทำนะครับในแรงกงแรงแกนนะครับทุกแรงอะทำเกือบจะหมดนะครับช่วงนี้เป็นวิธีที่ฮิตมากนี่ครับสามารถเข้ามาอยู่ด้านในได้นะครับแล้วก็เดินไปไหนมาไหนได้เลยนะครับทะลุนะครับแต่ว่าไม่ได้ล่วงลงไปใต้แมปนะแต่ว่ายังอยู่บนแมปนะครับแต่ว่าทะลุกงทะลุกล่องอะไรแบบนี้ถามว่าออกได้ไหมเดี๋ยวทำให้ดูนะครับผมว่าออกได้ไหมนี่เป็นไงออกได้ปกติเลยครับ ต่อไปมาดูที่ตู้แรกกันบ้างนะครับผมตู้แรกที่บิมาซากิ ตู้แรกส่วนใหญ่จะติดกำแพงนะ นะฮะจากนั้นเราใช้รถจิ๊บนะครับผมให้เพื่อนดันเข้าไปนะครับไปอยู่ในนี้นะครับถ้าใครเป็นสายแคมป์เดี๋ยว <laughs> โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำมาใช้บริการตู้แลกกันอย่างเยอะมากนะครับโอ้โหดูดิ นะฮะนี่ขนาดตอนทำอยู่นะ <laughs> ในแรงนี่คือแบบว่าตู้แรกนี่คือแบบโคตรฮิตอ่ะโคตรฮิตเลยบอกเลยนะฮะต้องใช้คำว่าโคตรฮิตเลยโอ้โหดูดิมากัน <laughs> มาเยอะไปไหนเนี่ยนี่ขนาดไม่ได้ไปซ่อนในตู้นะเนี่ยโอเคครับ โอเคน่าจะหมดแล้วนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนดันมากับรถชิปนะครับ ส่วนใหญ่จะมีตัวแคมป์อยู่ตัวหนึ่งถูกไหมถ้าการไต่แรงเนี่ยครับผมถ้าเป็น4หรือ2นะครับมีคนแคมป์อยู่คนหนึ่งแล้วก็ไปเก็บแต้มอีกคนหนึ่ง นะครับใช้วิธีการดันไปอย่างนี้นะครับก่อนที่เราจะดันให้เอาคาตานะไว้ด้านหลังก่อนนะครับเห็นไหมมันจะเข้าไปเลยนะครับทะลุกำแพงนะครับโอ้ยอย่างโกงนะฮะเห็นไหมเมื่อกี้ผมเดินออกมาจากตู้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตู้ที่ไม่มีกำแพงติดอย่างเช่นตู้อันนี้นะครับเดี๋ยวลองดูว่าได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับนี่ยิงหัวไปก่อนหนึ่งทีครับ บริการตู้นี้เยอะจริงๆนะครับ <laughs> บอกเลยในแบบนี้นี่ใครเจอตู้ต้องระวังนะครับนี่ครับอยู่ในตู้อีกแล้วนะฮะ อยู่ในตู้อีกแล้วต้องไอวอลให้ออกมานะครับนี่เป็นไงล่ะแตกไหมไม่แตกนี่ไงล่ะเรียบร้อยครับผม เอาแล้วครับดูครับตู้นี้นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนขับดันเพื่อนเข้าไปข้างในบ้างครับเป็นไงฮะเห็นไหมฮะแค่นี้นะครับก็เข้าไปอยู่ในตู้ได้แล้วนะฮะ และที่สำคัญคือตู้นี้คือแบบมันมีชีวิตอ่ะนะฮะใครที่ไปแลกเพลินๆระวังหัวแตกนะครับบอกเลยนะฮะ นะฮะอ่ะมาดูเดี๋ยวผมเข้าไปอยู่ให้ดูบ้างนะครับ เพื่อนดันเข้ามากับรถจิ๊บนะครับ ยังไงครับเข้าได้ไหม เข้าได้ไหมเฮ้ยเห็นไหมเข้าได้แล้วนะเรามาอยู่ในตู้แล้วนะ ดูดิยิงออกไปได้ด้วยนะครับที่สำคัญนี่คือแบบยิงคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะดูครับเรายิงรถได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าลองให้เพื่อนตั้งไอวอลดูนะครับแล้วลองยิงดูว่าได้หรือเปล่านะครับยิงไอวอลพังหรือเปล่า ดูนะว่าไอวอลล้าวหรือเปล่าเห็นไหมฮะยิงได้นะครับอย่างโกง โอ้ต้องระวังนะเอ้ยมีคนมา ยังไงครับจังหวะนี้ได้ยินเสียงคนมาพอดีครับนี่เรียบร้อย โอ้โหในแรงนี่บอกได้เลยว่าบริการตู้นี่ <laughs> ใช้กันเยอะมากๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็วันนี้มาเตือนภัยนะครับให้น้องๆนะครับที่ไต่แรงอยู่นะตอนนี้นะครับได้รู้กันนะครับใครที่ไปที่ตู้นะครับให้ระวังด้วยนะครับหรือว่าไอวอลใส่ตู้สักทีก่อนก็ยังดีนะครับผมก็ประมาณนี้นะ <laughs> เตือนไปนะครับผมวันนี้นะฮะตู้มีชีวิตนะครับเอาละครับมาดูในส่วนของอัปเดตในเรื่องของโมโคกันบ้างดีกว่านะครับตอนนี้ร้านค้าโมโคทยอยเข้าหลายเซิร์ฟแล้วนะครับและบางเซิร์ฟมีชุดใหม่อยู่ด้วยนะครับ ชุดนี้เป็นชุดขอเรียกว่าชุด The Killer แล้วกันอย่างเท่นะครับก็จะมาในรูปแบบ ร้านค้าโมโคเลยแหละนะครับแต่ของแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันนะอย่างประเทศนี้นะครับผมก็จะเป็นชุดใหม่มาเลยนะครับของเซิร์ฟนี้นะ อย่างเท่ดูดิด้านหลังนะครับมีเสื้อที่เขียนเอาไว้ว่า Killer ด้วยนะครับผมทรงผมก็โคตรเฟี้ยวนี่ครับ Killer เสื้อนักฆ่านะครับยังเฟี้ยวนะครับอัปเดตมารอบนี้นี่คือแบบ กิจกรรมโมโคนะครับกำลังมาจริงๆนะครับ นะทรงผมได้ตุ้มหูมาด้วยนะครับ และอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับก็จะเป็นการกลับมานะครับของเซตข้าวหลามตัดนะครับ สีด้วยกันนะก็เป็นร้านค้าโมโคเหมือนกันอย่างที่พี่โก้บอกนะครับผมว่าเดี๋ยวร้านค้าโมโคก็เข้ามาแน่นอนนะครับและกิจกรรมโมโคมีของฟรีมากมายนะครับในเซิร์ฟไทยนี่ก็มีท่าดีดกีตาร์นะครับก็มีไม้เบสบอลนะครับหรืออื่นๆอีกเพียบนะครับและจะตามมานะครับด้วยกิจกรรมนะครับ The Puzzle นะครับหรือว่าเป็นมินิเกมนั่นเองนะครับของโมโคให้เล่นนะครับ ก็เป็นเหมือน <laughs> ก้อนหินหรือว่าก้อนสี่เหลี่ยมตกมาเราก็ต้องเลื่อนหลบอะไรประมาณนี้นะครับผมในกิจกรรมนี้นะฮะ โอเคนะครับหลังจากที่ผ่านด่านไปนะครับต่อไปก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ากิจกรรมที่เราเล่นวันนี้ได้รางวัลอะไรบ้างFind the door unlock อ๋อก็คือหาคำเหล่านี้นะครับในการ unlock ประตูหรือว่าเปิดประตูนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับผมคำว่า door นะครับผมนะฮะมันจะ ผิด คนอื่นอยู่ใส่คำว่า door ไปเฮ้ยผ่านเฉยนะผ่านเฉยนะครับผมโอเคนะครับต่อไป ด่านต่อไปเป็นอะไรเอ่ยกดเข้ามาอ้าว อันนี้นี่เดายากมากเลยเพราะว่าไม่มีอะไรเลยนะครับผม เดี๋ยวจะลองจิ้มจิ้มดูแล้วกันนะครับผมว่าจิ้มแล้วติดเอ้าเฮ้ย มีนาฬิกาอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เอ้าทำไมวินาทีไม่เดินเนี่ยนาฬิกาหรือว่า จะเป็นรหัสในนาฬิกานี้นะครับ อาจจะเป็นเวลานะครับรหัสอาจจะเป็นเวลา ลองดูก่อนนะครับว่าผ่านหรือเปล่านะครับ เอ้ยผ่านด้วยนะครับผมโอเคครับ running แล้วครับผม อย่างสุดท้ายนะครับผม need for the program อ๋อก็คือต้องการโปรแกรมนะครับในภาษาโปรแกรมเมอร์เนี่ยนะครับผมนะครับหรือว่าใครที่หัดเขียนโปรแกรมเริ่มแรกนะครับต้องเขียน Hello World นะครับใครเคยเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์บ้างนะครับเดี๋ยวลองพิมพ์ไปดูแล้วกันว่า Hello World นะครับจะผ่านเลยหรือเปล่านะครับเฮ้ยผ่านจริงด้วย <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมใหม่วันนี้นะครับ เอาละครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่โก้ในการทำคลิปกันด้วยนะครับและที่สำคัญคืออย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับแล้วกดปุ่มกระดิ่งเปิดเป็นการแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่โก้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม